สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับเด็กวานซืนอีกแล้วนะครับผม อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี ที่สี่สิบหกแล้วนะครับผม ระยะเวลา แล้ววันเวลาผ่านไปได้เร็วมากนะครับเราก้าวมาถึงสี่สิบหกนะครับ อี พี ที่สี่สิบหกแล้วนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม อี พี นี้จะพาไปส่องดูครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราไปดู เหรียญหลวงพ่อทางภาคกลางนะครับ จาก อี พี ที่แล้วเราไปดูเหรียญมหาปราบมาครับของหลวงพ่อพิณวัดอุบลวนารามนะครับ อี พี นี้ก็ต่อกันที่เหรียญยันดวงใหญ่แล้วกันครับผมของหลวงพ่อพิณวัดอุบลนะครับผมเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยนะครับ ครับผมมาชมกันครับเพื่อนๆครับ มาครับนี่ครับเหรียญยันดวงใหญ่ครับหลวงพ่อพิณวัดอุบลครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนะครับเพื่อนๆครับ ด้านหลังครับ พื้นเหรียญจะเป็นเส้นกระแสนะครับวิ่งไหลลงมาครับหรือว่าเส้นสายฝนวิ่งลงมาจากข้างบนนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าครับเพื่อนๆครับ ด้านหน้านี้ครับจะเป็นยันดวงครับยันดวงดวงใหญ่เลยครับเป็นเหรียญเลยนะครับยันดวงหนึ่งดวงนะครับและใต้ยันดวงก็จะเขียนว่านะโมพุทธยะนะครับผม ดูรอยอักขระนะครับดูตัว นะนะครับดูตัวแรกครับนี่ก็จะมี ตัวยันไก่กันแล้วครับให้เราเห็นนะครับ ที่ตัวนะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เนี่ย ผมขอใช้กล้องส่องนะครับให้เพื่อนๆดูชัดๆด้วยกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่ดูตัวแรกนะครับนี่ครับ ตัวนะนะครับนี่ดูนะครับรอยอักขระนะครับ อ่าดูตัวต่อนะครับยันตัวแรกนะครับ มาอยู่ใต้ยันดวงใหญ่นะครับนี่ตัวหน้าครับดูนะครับฉีดลงมาก็ฉีดหางตวัดนะครับ ครับ ดูนะครับรอยต่ออักขระรอยต่อยันนะครับชัดเจน นะโมพุทธยะก็ชัดเจนนะครับดูตัวนะครับรอยต่ออักขระเนี่ย ดูตัวยะข้างท้ายนะครับต่อกันนะครับตรงกลาง นะครับ มีรอยต่ออักขระครับนี่คือเหรียญที่เกิดจากบล็อกกิ่งนะครับ ไม่ใช่บล็อกถอดซิลิโคน รอยต่อดูพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญก็จะเป็นเส้นกระแสวิ่งทั้งเหรียญเลยนะครับ ยังดูนิดนึงครับครับอืม ขอบเหรียญก็จะมีไข่ปลาเต็มนะครับ เป็นไงครับตัวต่ออักขระนะครับชัดเจน ดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆครับ ปึ๊บอืม ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงครับยันดวงใหญ่เต็มดวงเหมือนกันครับ จึงได้มาเป็นของชื่อรุ่นนี้ครับชื่อว่าชื่อยันดวงใหญ่นะครับ ใต้ยันจะเขียนว่ามะอะอุนะครับนะเพื่อนๆดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ ดูตัวแรกตัวมะนะครับดูรอยต่ออักขระนะครับตัวมะ ตัวอะนะดูตัวอุนะครับจะมีตวัดปลายนะครับปลายรอยแกะพาดแล้วก็ขีดต่อกันนะครับ ดูง่ายครับรอยต่ออักขระเหรียญนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญที่แกะจากซิลิโคนมาจะไม่มีนะครับจะติดเป็นพื้นเดียวกันหมดนะครับ เพื่อนๆดูพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญก็จะวิ่งด้วย เส้นกระแสทั้งเหรียญนะครับผม ไหลลงมานะครับ ครับผมดูง่ายนะครับ ดูรอยตัดครับรอยตัดปีสองพันห้าร้อยนะครับ รอยตัดยิงหยาบอยู่นะครับ รอยตัดหยาบครับ รอยตัดจะหยาบนะครับด้านหลังครับ อักขระต่อยันรอยต่อยันนะครับต่ออักขระชัดเจนพื้นเหรียญนะครับ ครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ อ่ารอยตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอยตัดหยาบนะครับ ชึบด้านหน้าครับนะโมพุทธายะนะครับใต้ดูตัวอักขระครับตัวต่อยัน ครับ ประสบการณ์มากมายนะครับเหรียญของหลวงพ่อพินแต่ละเหรียญนะครับแต่ละรุ่น นะครับและท่านก็เป็นพระอาจารย์ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีมากนะครับใครจะว่ายังไง แกก็รัก นะครับทุกคนนะครับ นะครับเหรียญนี้สร้างปีสองพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็มีอีก เหรียญยันสามดวงพุทธพระรัตนตรัยนะครับ ด้วยกันนะครับในสร้างพศเดียวกันนี้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆนะรอยต่ออักขระรอยต่อยันชัดเจนนะครับ อืมเหรียญแท้ดูง่ายๆครับพื้นเหรียญนะครับเส้นเตี้ยนเส้นกระแสวิ่งเต็มทั้งเหรียญ นะครับนะครับ อืมแต่ฝนวิ่งเต็มทั้งเหรียญนะครับ เหรียญปั๊มก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญยันดวงใหญ่ของหลวงพ่อพินวัดอุบลวนารามนะครับ เพื่อนเจ้าก็กดฝาก กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับให้เป็นกำลังใจแก่เด็กวานซืนด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับผม